วิธีม้วนผ้าพันคอลูกเสือเนตรนารีแบบง่ายๆมาดูกันได้เลยค่ะอันดับแรกเลยเราจะวางฝั่งที่มีตาสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะไปด้านหลังค่ะหรือว่าด้านล่างแบบนี้นะคะ นี่เลยเนื่องจากขอบเขากว้างมากเลยนะคะดังนั้นเราก็จะม้วนแค่บริเวณตรงนี้ก็พอค่ะนี่เลย พับลงมาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะความกว้างตัวนี้ประมาณครึ่งเซนเท่านั้นเองนะคะแล้วเราก็ค่อยๆพับลงมาแบบนี้เลย นี่ค่ะ ส่วนมุมทั้งสองข้างเราไม่ต้องกังวลเลยนะคะเราจะพับแค่ส่วนนี้ลงมาค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย น้องๆคนไหนที่ยังทำไม่เป็นทำไปพร้อมพี่อ้อมเลยนะคะรับรองเป็นแน่นอนเลยค่ะ ม้วนลงมาเลย นี่ค่ะและส่วนที่เหลือนะคะจะเหลือไว้ประมาณหนึ่งฝ่ามือของเราแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยเราก็จะจับขึ้นมาแบบนี้ค่ะโดยจะจับตรงกลางไว้แบบนี้นะคะส่วนตรงนี้ค่ะเราก็จะค่อยๆหมุนไปด้านหน้าแบบนี้เรื่อยๆนะคะหมุนไปด้านหน้านะคะแล้วก็ดึงๆแบบนี้ด้วยค่ะ นี่เลยหมุนเข้าไปด้านหน้าแล้วเราก็กระตุกกระตุกแบบนี้นะคะเกลียวเขาก็จะเท่ากันเองค่ะนี่นะคะอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย ส่วนฝั่งนี้เราก็จะหมุนเข้ามาหาตัวเราค่ะ หมุนเข้ามาเลย แล้วก็ดึงดึงกระตุกกระตุกแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเกลียวเขาก็จะเท่ากันเอง นี่ค่ะพี่อ้อมจะให้ดูตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยเกลียวก็เท่ากันด้วยค่ะทั้งสองข้างเลยก็จะเป็นวิธีการง่ายๆคุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูได้เลยค่ะ